โอ้ ทำไมมันร้อนแบบนี้นะ สวัสดีครับ ขอซื้อซิม ซิม เบิลซิม
เออคุณพูดไทยได้ไหมคะ
ได้นิดหน่อย ผมชื่อโบโบ
โบโบขอกราบ ขอให้มีสุขภาพดีนะครับ
Bro, what are you doing?
อ้าว ไม่ใช่พระเหรอ ตายแล้ว
สวัสดีครับพระคุณเจ้า โบโบขอโทษเมื่อกี้กราบผิดคน
ไม่เป็นไรจ้ะ ยักษ์ขาวน่ารักดี
ขอบคุณครับ โบโบพยายามอยู่ครับ
ดีตัวใหญ่แต่ใจดีนะ
อันนี้กินได้จริงเหรอครับ
จริงสิพี่ลองเลย
อร่อยแฮะ
โยคะ ยากกว่าที่คิดแฮะ
ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆทำ
เอาลองดูใหม่แขนตรง
ขออะไรเย็นๆหน่อยครับ
มะพร้าวนี่แหละ ดับร้อนได้
ยิ้มหน่อยครับ จะได้ดังใน ติ๊กต็อก ผม คนติดตามผมเยอะนะ
ไม่อยากโม้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ
วัดอรุณ โบโบเคยอยู่ตรงนั้นมาแล้ว
รอบนี้ได้ดูจากอีกมุมนะพี่
อ้าว โบโบ เผลอเทหมดถุง
ปลาอิ่มยันพรุ่งนี้แล้วมั้ง
ขอโทษครับ โบโบเตะไว้ไปหน่อย
ไม่ไหวหรอกแต่หนักนี่สิ
โชคดีนะยักษ์ ขวัญใจคนกรุงแล้วเนี่ย ต้องให้ครบสามพวงถึงจะศักดิ์สิทธิ์นะ
เอาแมงป่องเข้ากล้องด้วยไหม
ได้เลยครับ
โอ้โห กลิ่น เหมือนอะไรเน่าๆ
แต่พอได้กินนะ จะลืมกลิ่นไปเลย
พี่ยักษ์ดูพระอาทิตย์ตกด้วยเหรอ
โบโบไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยครับ สวยจริงๆ
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณที่ใช้บริการรถไฟไทยค่ะ
ลาก่อนกรุงเทพโบโบจะคิดถึงทุกคนเลยครับ